สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่วงกลางสัปดาห์นะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ เก้า เดือน สาม ปี สองห้าหกห้า ค่ะ ก็ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ตลาดมีความผันผวนอย่างมาก เพราะว่ามีผลกระทบมาจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ ซึ่งอันนี้ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลย รวมทั้งตลาดเซ็ตบ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็ตลาด tfex ด้วย เดี๋ยววันนี้นะเราไปดูกันว่าโอ้โห ตลาดในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยลงมาแรงกี่จุด แล้วก็ในวันนี้เลยนะคะ เพิ่งจะมีสัญญาณที่แบบเด้งกลับตัวไปบ้างเนี่ย มันจะกลับตัวจริงหรือเปล่า กลับตัวไปได้ถึงไหน ก็ไปดูมุมมองการวิเคราะห์กราฟกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตสถานะพอร์ตการเทรดของจี้กันนะคะว่าตลาดผันผวนขนาดนี้เนี่ยยังอยู่รอดหรือเปล่า หรือว่าพอร์ตระเบิดไปแล้วนะคะ มาติดตามกันดูค่ะ วันนี้นะคะที่ตั้งใจมาอัดคลิปในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยเพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วไม่ได้อัดคลิปมาให้ใช่ไหมคะ เอ่อ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่สบายนะอ่อนเพลียทุกวันเลยแบบทุกวันนี้ต้องมีแอบงีบหลับกลางวันนะคะ ก็กลัวว่าเอ๊ะมีติดโควิดหรือเปล่าก็เลยต้องตรวจนะคะ แต่ก็ยังสบายดีอยู่นะคะ ยังรอดไม่มีอะไรนะคะ สัปดาห์นี้ดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วช่วงนี้ตลาดผันผวนมากๆเลย ก็เลยอยากจะมาอัดคลิปในช่วงกลางสัปดาห์ก่อน เดี๋ยววันศุกร์ยังไงเนี่ยมาสรุปทั้งสัปดาห์ให้ให้กันอีกทีนึงนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงครึ่งพอดีเลยนะคะ บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ set ห้าสิบ Index อยู่ที่ เก้าเก้าหนึ่งจุดสี่แปด วันนี้เขียวขึ้นมานะคะ หลายจุดเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในตัว tfex Series เอช ยี่สิบสอง นะคะ ก็ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าแปดหกจุดห้า นะคะ เก้าแปดหกจุดห้า ก็ ห่างกันกับตัว set ห้าสิบ Index นะ ประมาณ หก จุดนะคะ ตอนนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ตั้งแต่ที่เราไม่เจอกันมาสัปดาห์กว่าๆเนี่ย กราฟเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนั้นเนี่ยที่เราอัดคลิปกันล่าสุดนะคะ มันอยู่ประมาณจุดนี้นะคะ วันนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลาดมีการดีดกลับขึ้นไปนะคะ ได้เล็กน้อยประมาณเกือบๆ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ของ ซีรีส์ เอช ยี่สิบสอง นะ ก็คือจังหวะนั้นเนี่ยที่จำได้ว่าในคลิปนั้นที่บอกว่า มันมีการเด้งที่แนว หนึ่งพัน จุดใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนเป็นขาคู่ตรงนี้ และที่ที่บอกว่าเออขาเนี้ยมัน มันเหมือนมันเป็นท่าที่เป็นขาคู่แล้วน่าจะเด้งนะคะ ก็เลย มีได้เปิดลองคอลเพิ่มเข้าไปนะที่จำได้ เสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสี่วันน่ะมันก็ขึ้นเหมือนจะสวยนะคะคือมีการเห็นไหมจากแท่งนี้มีการเปิดแก็บแล้วก็มีขึ้นไปอีก แท่งนี้ก่อนที่จะลงแรงๆนะคะมีเปิดแก็บขึ้นไปด้วยแต่ว่าแท่งนี้ที่ขึ้นไปแถวๆหนึ่งศูนย์สามศูนย์นะคะ ก็ปิดเป็นแท่งแดงถึงแม้ว่ามันจะแบบอยู่โซนโซนเปลี่ยนโซนบนขึ้นไปก็ตามนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงไฮเดิมตรงแถวๆเกือบเกือบหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ตรงนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น อีกวันหนึ่งก็เปิดแก็บลงมาเลยนะคะก็คืออันนี้เป็นวันศุกร์วันศุกร์ที่แล้วนะเปิดแก็บลงมาแต่ยังอยู่แนวที่เหนือ หนึ่งพัน จุด คือตรงนี้ที่พูดถึงแนว หนึ่งพัน จุดต้องอย่าลืมนะคะที่ที่ได้พูดถึงเมื่ออ่าช่วง ตั้งแต่จังหวะที่กราฟเนี่ยเบรก หนึ่งพัน จุดขึ้นมาก็ถ้าใครติดตามกันมาก็น่าจะได้ยินอยู่แล้วว่าที่มองว่าแนว หนึ่งพัน จุดเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญตอนนั้นเนี่ยที่มันแย่ในขานี้ลงมาเนี่ยถึงได้เปิดลองคอเข้าไปนะคะคิดว่ามันน่าจะมีเด้งซึ่งมันเด้งจริงๆเด้งไปถึงประมาณเกือบๆหนึ่งศูนย์สามศูนย์แต่ไม่ได้ไปไกลกว่านั้นแล้วมันก็ลงมาขาเนี้ยจากแถวๆเกือบหนึ่งศูนย์สามศูนย์ลงมา เอ่อเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันนะคะลงมาประมาณ มาถึงแถวๆเก้าหกศูนย์ต่ำกว่านั้นนิดนึงนะเก้าห้าห้ากว่าๆเนี่ย ก็ราวๆนะหกสิบจุดนะคะสี่วันเนี่ยลงมาหกสิบจุด ทีนี้ มาตรงเนี้ยหกสิบจุดแล้ววันนี้เองนะคะก็คือเป็นวันพุธเนี่ยวันนี้เลยนะ เริ่มมีการจริงๆคือมันมันมีการแรงเด้งตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้แล้วนะก็คือวันอังคารเนี่ยมันมีแรงสวนกลับขึ้นไปแล้วแต่ว่าแท่งเดย์ที่ปิด มันก็ยังไม่ได้ปิดสวยซะทีเดียวเอ่อยังเป็นแท่งแดงอยู่แต่มันก็เด้งกลับขึ้นไปแรงพอสมควรนะเพราะว่าแท่งนี้มันยาวไงมันมาตั้งแต่จากแถวๆประมาณเก้าแปดห้าได้มั้งลงมาจนถึง น่าจะเกือบเกือบเก้าห้าห้าก็เกือบเกือบสามสิบจุดนะคะ แล้วในช่วงบ่ายเนี่ยเด้งขึ้นไปเนี่ยเกือบจะกลายเป็นแท่งเขียวได้แต่ยังไม่เป็นแท่งเขียว มาวันนี้แหละเป็นวันพุธก็ยังขึ้นได้ต่อเนื่องต่อเนื่องมาจากช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ แท่งก็ยังดูสวยอยู่นะคะตอนนี้วิ่งขึ้นไปได้ถึง เก้าแปดเจ็ดจุดหก แล้วค่ะ ทีนี้ เรามาดูการ วิเคราะห์กราฟในตามเทรนด์ของจี้นะในมุมมองจี้นะคะด้วยระบบ moving average ของจี้อยู่เนี่ยจี้ก็ต้องบอกว่าถ้าดูในเทรนด์ของกราฟ day นะ time frame day ก็คือตรงนี้แหละครับ moving average มันยังไม่ตัดลงนะคะ ก็ยังเป็นจี้ก็ต้องยังมองว่า day สำหรับจี้นะด้วยระบบนี้ยังขึ้นอยู่ แต่ที่มันลงมาเนี่ยมันลงมาปึ๊บปึ๊บสองแท่งแล้วตอนนี้พยายามกลับตัวขึ้นไปในแนว moving average ให้ได้นะคะ แต่คือถ้าดูแนวเนี่ยคือมันหลุดไอแนว หนึ่งพัน เนี่ยมาค่อนข้างเยอะคือมันหลุดหลุดมาแบบ สี่สิบ จุดเลยอะจาก หนึ่งพัน จุดมาเหลือ เก้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งตรงนี้ที่มองว่ามันลงมาแบบมันแรงมันลงแรงจริงๆอ่าก็เดี๋ยวค่อยๆวิเคราะห์กันไป แต่ถ้าดูด้วยเทรนด์ด้วย moving average โอเค มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ ก็คงต้องจับตาดูว่าในชุดนี้ที่มันกลับขึ้นมาเนี่ย มันจะกลับตัวได้เร็วและแรงแค่ไหนนะคะ แต่ถ้ามันกลับตัวไม่ได้เร็วและแรง มันก็ เอ่อคงเป็นแค่ เป็นการพักตัวที่มันจะลงต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันไปค่ะ เห็นไหมจี้ก็จะตีเส้นที่แนว หนึ่งพัน จุดเอาไว้เลยว่า ตรงนี้เป็นแนวที่จี้มองว่ามันมีนัยยะสำคัญนะคะ ก็ day ยังมองว่าเป็นขึ้นอยู่นะตอนเพราะ moving ยังไม่ตัดลง moving average ยังไม่ตัดลง ทีนี้ซูมลงมาดูใน time frame หกสิบ นาทีตรงนี้นะคะ ก็ หกสิบ นาทีตอนนั้นเนี่ย เอ่อ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยที่บอกว่าเกิดสัญญาณ ตอนแรกมันเกิด divergence ชุดนี้ก่อนใช่ไหมคะ ที่ข้างบนนี้แล้วมันก็ลากลงมา มาถึงแนว หนึ่งพัน จุด ตรงนี้เห็นไหมคะ หนึ่งพัน จุดก็คือขานี้ใน time frame day นะคะอ่าแต่ใน หกสิบ เราจะเห็นว่ามันเกิดสัญญาณ divergence ที่ที่บอก แล้วมันก็เด้งขึ้นที่บอกว่าไปเกือบเกือบหนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงมา ลงมา ลงมา ตรงนี้อาจจะเห็นว่ามันถึงมาถึงแถว เก้าห้าห้า นะคะ แล้ว ใน time frame หกสิบ เนี่ย ก็มันสามารถเปลี่ยนเทรนด์ของ moving average ได้แล้วนะคะ เพราะมันลงแรงพอใน time frame หกสิบ นะ มันลงมา สี่ วันเนี่ย ตึ้ง ตึ้ง ใน day อ่ะมันสี่แท่งใช่ไหมคะ แต่ใน หกสิบ นาทีมันก็หลายแท่งกว่านั้น มันก็เลยดึง moving average เนี่ยตัดกลับมาเป็นขาลงณจุดนี้เห็นไหมคะ และจังหวะนี้เนี่ย เมื่อราคาห่างกับ moving average นะคะณจังหวะใดจังหวะหนึ่งเนี่ย มันก็จะเริ่มดีดกลับตัวเข้าไปหา moving average ก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ก็เป็น ในมุมมองจี้เนี่ยที่จะมองแล้วว่ามันเด้งขึ้นไปเนี่ย จะมองว่า moving average ตรงนี้เป็นแนวต้านนะคะ ใน time frame หกสิบ เนี่ยเป็นแนวต้าน เพราะว่ามันตัดกลับลงแล้ว นะคะ เป็นเทรนลงแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันขึ้นไปถึงแนว moving average ไม่รู้แหละว่าตรงไหน ถ้ามันเด้งแรงวันนี้นะคะ หรือว่าวันพรุ่งนี้เลยเนี่ย มันน่าจะมาบรรจบกันแถวแถว หนึ่งพัน จุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือตัวเลขตรงนี้ ซึ่งถ้ามาแถวแถว หนึ่งพัน จุดเนี่ยเจ๊มองว่ามันสวยเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแนวที่มีนัยยะใช่ไหมคะ ก็ตะกี้เพิ่งบอกกันไปตรงนี้ และที่ได้ตีเส้นไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ใน time frame day เนี่ย ถ้ามันมาบรรจบกันตรงแถวนี้เนี่ย เป็นจุดที่จะต้องจับตาดูเลยว่า pattern ราคาหรือว่ากราฟเนี่ย มันจะเดินทางต่อไปยังไง มันจะสามารถฝ่าด่านแนวต้านนี้ไปได้ไหมนะคะ หรือว่าจะกลับตัวลงต่อ อันนี้ก็คงต้องไปวิเคราะห์กันต่อ แต่ว่าอันนี้เลยแหละ เดี๋ยวมองว่าตรงนี้เป็น เป็นเป็นแนวที่มีความสำคัญนะคะ หรือว่ามันจะบรรจบกับแนว moving average ตรงตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตาม ตรงนี้ที่มองเป็นแนวต้านเอาไว้นะ เดี๋ยวเราก็ mark ไว้ก่อน แล้วมาติดตามดูกันอีกทีตอนวันศุกร์นี้ที่จะถึงนะ เดี๋ยวที่จะมาอัดคลิปเพื่อสรุป week นี้อีกทีหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเราซูมลงไปดูอีกทีหนึ่งใน time frame สิบห้า นาที ซึ่งเล็กลงไปอีกนะคะ สิบห้า นาทีเนี่ย moving average ตัดก่อน time frame หกสิบ นะคะ เห็นไหมมันตัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่มันเนี่ยถ้ามองใน หกสิบ มันจะเป็นชุดนี้ สิบห้า ก็คือเริ่มเริ่มตัดลงละ หลังจากตรงนั้นลงมาเห็นไหมพอลงมามันก็ลงมายืดยืด ทีนี้ตอนนี้ที่มันเด้งขึ้นมาเห็นไหมคะ มาถึงแนว moving average ของใน สิบห้า นาทีแล้ว คือ สิบห้า เป็นขาลงแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เลยณจุดนี้เลยเห็นไหมมันเด้งมาถึงแนว moving average ใน สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเจ๊ก็มองว่าตรงนี้เป็นแนวต้านของวันนี้ อ่าก็ต้องดูว่าแถวแถวประมาณเนี่ยแหละนะคะ เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดแปด เนี่ย มีนัยยะสำคัญไหม คือมันสามารถจะผ่านไปได้อย่างง่ายดายไหม ถ้าผ่านไปได้ก็ถึง หนึ่งพัน จุด ก็คือในแนวใน time frame หกสิบ นาทีที่จี้มองอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจับตาดูวันนี้กัน ซึ่งจี้คงไม่ได้อยู่อัดคลิปจนถึงจบวันนะ เดี๋ยวก็คงประมาณสี่โมงจะต้องออกไปเฝ้าร้านแล้วนะคะ วันนี้ก็มาดูก่อน อันนี้มาให้ดูก่อนว่าตอนนี้มาชนแนวต้านตรงนี้อยู่กำลัง test แนวต้านอยู่นะคะ เดี๋ยวดูว่ามันจะสามารถขึ้นต่อไปได้ไหมค่ะ ทีนี้อ่าตรงนี้นะใน time frame สิบห้า นาทีเราจะเห็นด้วยว่ามันเกิด divergence นะคะในขาที่มันลงมาเนี่ยเห็นไหม indicator มันยกมันเป็นภูเขาสองลูก ตึกๆ เล็กๆ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ คือใน time frame หกสิบ ยังไม่มี divergence นะชุดนี้ เพราะว่าอ่ามันเป็น time frame ใหญ่กว่า มันยังไม่ได้เกิดเป็นสวิงสองรอบ ก็คือตรงเนี้ย สิบห้า นาทีมันเป็น time frame ที่เล็กกว่า มันก็เห็น detail ของการเคลื่อนไหวของราคามากกว่า มันเลยเกิดลูกให้เราเห็นว่ามันเกิด divergence เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ถ้าใครเทรดด้วย divergence ด้วย time frame นี้นะ ก็อาจจะสามารถใช้เป็นจุดเข้าได้ อาจจะพิจารณาได้นะคะ คือไม่ได้มีบอกไม่ไม่ได้บอกว่าตรงไหนเป็นจุดเข้าถูกหรือผิด เพราะมันไม่มีใครรู้หรอกนะว่ามันจะเด้งตรงไหนแน่นอน ขึ้นไปถึงไหนแน่นอน แต่ที่สำคัญคือเราต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนนะคะในการเข้าของเรา จุดเข้าเราเข้าเพราะอะไร แล้วก็ต้องอยอมรับความเสี่ยงนั้นให้ได้ มีการวางแผนให้ชัดเจน เราก็จะเข้าได้อย่างสบายใจนะ และเทรดไปตามแผนของเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสี่ time frame ใหญ่ของตัว set ห้าสิบ Index นะคะซึ่ง time frame อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีในวันศุกร์นะคะ ก็สรุป week ไปเลย แต่ว่าที่พามาดูเนี่ยอยากจะดูรายละเอียดใน time frame week นะคะ ก็คือ time frame ช่องขวาล่างตรงนี้ เดี๋ยวขอขยาย time frame นี้ขึ้นมานะคะ อ่าจะได้เห็นกันชัดเจนขึ้น ก็ที่พามาดูใน time frame นี้นะคะ เพื่อที่อยากจะให้ดูแท่ง week เนี่ยแหละ ว่าจังหวะที่มันลงมานะคะ มันลงมาถึงแนว moving average ในแท่ง week ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเห็นไหมคะว่ามันเกิดการดีดตัวกลับขึ้นไปอย่างที่เราเห็นนะตอนนี้ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าสี่ แล้วนะ ก็ต้องลุ้นไปต่อว่าวันนี้มันเพิ่งวันพุธเอง แท่งนี้จะกลับขึ้นไปเป็นแท่งเขียวได้หรือเปล่านะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือที่อยากจะบอกว่าเมื่อสักครู่ถ้าเราจำได้ว่าตอนที่เราดูใน สาม time frame คือ time frame day หกสิบ และ สิบห้า ใช่ไหมคะ time frame ใหญ่สุดคือ time frame day เนี่ยราคามันหลุดแนว moving average มาแล้ว ถึงแม้ว่า moving average จะยังไม่ตัดก็ตามนะคะ ทีนี้สำหรับที่ซึ่งจะใช้ดู moving average เป็นแนวรับแนวต้านเนี่ย เราก็สามารถนะที่จะเปลี่ยน time frame มาเป็น time frame ใหญ่ขึ้น เพื่อจะดูได้ว่าเออมันมาถึงแนว moving average ของ time frame ใหญ่ขึ้นหรือยังนะคะ ก็คือในตรงนี้แหละที่ที่ต้องการพามาให้เห็นว่า ถ้าเราดูใน time frame week คือใน day เนี่ยมันหลุดไปแล้วอ่ะแต่พอเรามาดูใน week มันก็ยังอยู่ มันยังไม่ถึงแนว moving average และพอมันถึงแนว moving average เนี่ย มันก็มีการดีดตัวกลับไปนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยเอง และและที่สำคัญนะ ไม่ใช่แค่ดูตรงนั้นอย่างเดียว คือที่จี้ดูเนี่ย เพราะว่าเอ่อมันจะมีเด้งหรือเปล่า จี้ก็ดูว่าใน week เนี่ย moving average มันตัดตัวเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ มันก็ตัดตั้งแต่ตรงนี้ที่เราพูดกันมาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่มันเด้งลงมาเนี่ย จี้ก็คิดว่ามันก็มีโอกาสนะที่น่าจะมีการกลับตัวได้บ้าง ตรงนี้นะคะจี้ก็มาอยากจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมจี้ถึงมองว่าแนวนี้เมื่อวานตอนช่วงบ่ายเนี่ยทำไมถึงมีโอกาสที่จะเด้งขึ้น เพราะว่าจี้ได้มาดูแนวนี้แหละนะคะ แล้วก็เลยได้มีการเปิดสถานะเปลี่ยนสถานะในพอร์ตไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในสตรีมมิ่งได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาเก็บตารางราคาออปชันกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ใช้งานไอตัวสตรีมมิ่งเวอร์ชันใหม่นะคะ ก็จะเห็นว่าตารางออปชันเนี่ยมันดูหน้าตาแปลกๆไปซะหน่อยนะคะ คือมันจะมีบนตารางเนี่ยมันมี volume ให้เราเห็นด้วย ก็คือก็เลยคิดว่าเออมันก็ดีขึ้นเหมือนกันนะ แรกๆมันอาจจะดูรกๆแบบไม่คุ้นตาหน่อย แต่ทีนี้ก็พยายามใช้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความคุ้นเคย เพราะคิดว่าเวอร์ชันใหม่มันน่าจะมีอะไรที่ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกที่ไม่ยอมใช้ไม่ได้ใช้อะเพราะว่าหาตารางราคาออปชันนี้ไม่เจอนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครหาไม่เจออยากจะบอกว่ามันอยู่แท็บข้างบนนี้เลยนะคะ Option Summary เนี้ยค่ะ ก็จะมาเจอตารางราคาออปชันที่เราได้ดูกัน แล้วก็เปลี่ยนตัวซีรีส์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ซีรีส์ เอช ยี่สิบสอง นะคะ ก็ strike price ของระดับ เอ ที เอ็ม หรือว่า at the money ตอนนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งพัน จุดนะคะ เป็นแถบไฮไลท์ตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าเห็นว่านะคะ เอ่อ call option ทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ย จะเขียวเขียวอย่างชัดเจนอ่ะ คือเขียวมากกว่า put option put option เนี่ยจะแดงทั้งกระดานเลยนะคะ อันนี้คือสำหรับวันนี้เท่านั้นนะสำหรับหลายๆวันที่ผ่านมาจากที่เราเห็นในกราฟเนี่ย จะต้องเห็นเลยว่าช่วงที่มันลงแรงๆเนี่ย เมื่อวานที่จี้ดูในช่วงเช้าเนี่ย ที่เปิด gap ลง เปิด gap ลงทุกวันเนี่ยนะคะ put option เนี่ยเขียวโหเขียวขจีเลยบวกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ call option เนี่ยแดงแดงแดงมันก็คือ option ราคาถูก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 ลงมากเลยนะคะ พอมาวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่แบบเปิดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็เป็นแท่งเขียวได้ ก็เลยทำให้เป็นวันแรกเลยที่ call option กลับมาเขียวได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเอ่อทีนี้ในพอร์ตของจี้นะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันนะคะเอ่อ pay off chart นะมันจะมาอยู่ตรงนี้นะ เราต้องมาคลิกที่ more นะแล้วก็ดู pay off ตรงนี้นะคะอ่า pay off chart ของจี้ตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอดู refresh ก่อนนะคะ ใช่หรือเปล่า แล้ว draw pay off อ่าใช่แล้วนะคะ อันนี้เป็น pay off นะ ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งจี้อยากจะมาอัปเดตให้ฟังนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะสรุปละเอียดอีกทีหนึ่งในวันศุกร์ละกันนะคะ ว่าเมื่อวานนี้แหละเป็นวันที่จี้ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะ action ในพอร์ตยังไงบ้าง ก็จังหวะตรงที่เห็นมันลงไปถึงแนว moving average ตรงนั้นน่ะใน time frame week นั่นแหละนะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสเด้ง คือตอนนั้นน่ะใน time frame เล็ก ห้า นาทีเนี่ย เห็นว่ามันมีสวิงที่มันแบบเริ่มจะแบบยกตัวขึ้นแล้วนะคะจี้ก็เลยตัดสินใจว่าได้ปิดตัวตัวตอนนั้นปิด long put ไปนะ long put ซึ่งเป็น deep in the money เปิดไว้นานแล้วอะตั้งแต่ต้นซีรีส์เลยนะคะ ซึ่งตัวนั้นอะ deep in the money ที่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็เปิดเพื่อที่เป็นการการันตีความเสี่ยงกับตัวฟิวเจอร์ที่ที่เปิดนะคะ อันนี้เล่าคร่าวๆนะ ปิดตัวนั้นไปเนี่ย เพราะว่าตัวนั้นมันกลับมามีกำไรได้ คือจังหวะที่ราคาเบรก หนึ่งพัน จุดขึ้นไปอ่ะ ไปถึงเกือบเกือบ หนึ่งพันสามสิบ หนึ่งพันสี่สิบ นั่นน่ะ ออปชั่น long put ตัวนี้มันอยู่ฝั่ง put ใช่ไหม มันขาดทุนอยู่ไง แต่ในจังหวะวันนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันลงอย่างแรง หกสิบ จุดที่เราพูดถึงเนี่ย มันกลับมามีกำไรค่ะ ทีนี้เจ๊ก็เลยคิดว่าจะปิดตัวนั้นนะคะ ปิดตัวนั้นเสร็จ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือจี้จะปิดตัวนั้นเปล่าๆไม่ได้ เพราะอย่าลืมนะว่าจี้เพิ่งพูดไปว่าตัวนั้นนะมันเป็นการซื้อประกัน ถ้าเราถอดประกันออกก็แสดงว่าความเสี่ยงของพอร์ตตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาเลยว่ามันจะไม่มีแบบ มันจะกลายเป็นขาดทุนไม่จำกัดไปเลย ซึ่งจี้ไม่ต้องการตรงนั้น เพราะว่ามันจะไม่สามารถควบคุมไอ้ตัว excess equity ตัว margin ได้นะคะ เพราะว่าเปิดไว้หลายสถานะ แล้วก็เงินไม่ได้มีเยอะอะไรมากมาย ถ้าเราเอาประกันออกไปเปล่าๆเลยเนี่ย มันจะเสี่ยงมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ๊ทำเจ๊ก็เลยไปเปิดตัว short future เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้ตอนแรกมันมีแค่หนึ่งสัญญา เปิด short future เข้ามาหนึ่ง แล้วก็เปิดตัว long call เอ่อ long call ที่ เก้าเจ็ดห้า นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ long call เก้าเจ็ดห้า เปิดไปเมื่อวานบ่ายที่ สิบสาม จุดนะคะ ไอการเปิด สอง ตัวนี้ขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วมันเพื่อเป็นการทดแทนตัว long put ที่จี้ปิดไปเท่านั้นเองเลยนะคะ จี้เปิด สอง ตัวนี้ขึ้นมา เหมือนมันเป็น option parity อ่ะ มันแบบ มันมาเปิดทดแทนกันได้ พูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะ มันก็คือแบบนั้น มันก็เลยยังทำให้อ่า pay off ของจี้เนี่ยมันสามารถจะจำกัดความเสี่ยงอยู่ได้นะคะ แล้วที่จี้เปิดตัว สอง คู่นี้ ไอตัว สอง อันนี้เข้ามาแทนเนี่ย เพราะว่าไอ้ long call เก้าเจ็ดห้า ตัว long call เมื่อวานหรือว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย มันมีราคาถูกลงถูกลงถูกมากถูกมากประมาณนี้ จี้คิดว่าถ้ามันเป็นจังหวะที่กลับตัวจริงๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลับไปทำกำไรได้ดีนะคะ ก็เลยคิดว่าไอ้ตัว long call เนี่ยที่มีโอกาสที่จะกลับมาทำกำไรได้ ซึ่งเราก็มาดูกันต่อนะคะที่ใน portfolio ว่าจริงไหมนะคะ ก็คือตัว long call เก้าเจ็ดห้า ตัวนี้นะที่เราพูดถึง เห็นไหมคะว่าเมื่อวานเนี่ยจี้เปิดมาที่ สิบสาม จุดนะคะ วันนี้ market price อยู่ที่ ยี่สิบสาม จุด เท่ากับว่าเราทำกำไรมาได้แล้ว สิบ จุด ใช่ไหมคะ สิบ จุด เห็นไหมกำไรมา เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ก็วันเดียวก็กำไรได้ละ ทีนี้ทำไมไม่เปิด future ไปเลย ถ้าเรามองว่า เอ้ย ทำไมเราไม่เปิด long future ไปเลย กำไรมากกว่าอีก แทนที่จะมาเปิด long option แบบนั้นเนี่ย จี้ไม่สามารถจะทำได้ เพราะว่ามันจะเพิ่มความเสี่ยงของพอร์ต อันนี้มันเป็นการแบบเก็งกำไรโดยที่ยังต้องนึกถึงความเสี่ยงไว้ตลอดอะค่ะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ช่วงนี้ที่ตลาดมันผันผวนมาก คือตอนนั้นที่เปิดต้องยอมรับว่าจี้ก็แค่มองจากแนวรับที่ได้อธิบายไป แต่ไม่ได้มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกว่ามันจะเด้งขึ้นไปได้มากขนาดไหน ก็เลยมาเปิดในลักษณะนี้ เปิดออปชั่นมันก็สบายใจกว่า เพราะว่าพอเปิดไปแล้ว อ่า เรายังออกไปขายของ ไปทำธุระ ไปทำอะไรได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปใช่ไหมคะ เพราะเรารู้จุดตายมีการจำกัดความเสี่ยงไว้แล้ว ก็เลยตัวเนี้ยเดี๋ยวก็จะคิดว่าจะทำกำไรนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าถึง หนึ่งพัน จุดแล้วเนี่ย มันมีท่ายึกยักไม่ไปต่อหรือยังไง ก็อาจจะต้องรีบปิด ไม่อย่างนั้นเนี่ย ออปชั่นมันจะโดนค่า time decay ลดลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็มาอธิบายตัวนี้ให้ฟัง แล้วก็ตัวอื่นๆนะนะคะ ก่อนหน้านี้เลย long call ตัว หนึ่งศูนย์สองห้า กับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สองตัวนี้คือจังหวะที่จี้เปิดไปในคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่ามันเด้งตรงแถวๆ หนึ่งพัน จุด แล้วก็มันเด้งขึ้นไปถึงเกือบเกือบ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ก็คือเกือบ สามสิบ จุด จังหวะตรงนั้นนะก่อนที่มันจะลงมาแรงๆ หกสิบ จุดเนี่ย สองตัวนี้มีกำไรอ่ะ หลายพันเหมือนกันนะ หลายพัน แต่ที่ยังมองอยู่เลยคือ ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าเป้าหมายของเราก็ยังมองอยู่ว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงไฮเดิมได้ไปถึงแถวๆ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ได้ไหม แต่อันเนี้ย ก็เลยเป็นการ ก็คงเป็นการตัดสินใจที่พลาดอะแน่นอนนะคะ มุมมองมันพลาดนี่ เราก็เลยไม่ได้ปิด ก็พลาดการทำกำไรตรงนั้นไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย พลาดไปถึงแม้วันนี้ราคามันตกลงมาอย่างแรง จี้ก็ไม่ได้กังวล ขนาดนั้น เพราะว่าจำกัดความเสี่ยงยังไงมันก็ลบแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเต็มที่ก็คือ แค่ เอ่อ เก้าจุดเก้า กับ สามจุดแปด แค่นั้นเองนะคะ แต่ไม่แน่นะ ถ้าสมมุติว่ามันกลับขึ้นไปได้อีก กลับขึ้นไปแรงๆ มันอาจจะกลับมามีกำไรใหม่ก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการเทรดของจี้ แล้วก็มาอัปเดตว่า โอเค พอร์ตเนี่ย จริงๆ เมื่อตอนที่มันขึ้นไปอ่ะ ไปถึง หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตอนนั้นพอร์ตกำไรมากกว่านี้นะ แต่ก็ มีมุมมองพลาดไปแล้วไม่ได้คิดว่ามันจะลงแรงขนาดนี้ เลยพลาดเก็บกำไรตอนนั้น bias แต่ฝั่ง long อย่างเดียว ฝั่ง short เนี่ย ฝั่ง put เนี่ย ฝั่งลงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เผื่อการทำกำไรฝั่งลงไว้บ้าง ไม่งั้นน่าจะเก็บ cash flow ได้บ้างนะคะ มัวแต่มุ่งหวังทางฝั่ง long แต่ยังดีที่ถึงไม่ได้มุ่งหวังทำกำไรในฝั่งลง แต่จำกัดความเสี่ยงเอาไว้ ตอนนี้พอร์ตมันก็เลยยังรอดได้อยู่นะคะ ก็มาอัปเดตกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ในช่วงกลางสัปดาห์ เดี๋ยวยังไงตอนนี้วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในช่วงสรุปปลายสัปดาห์อีกทีนึงนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านเทรดเป็นยังไงกันบ้างในสัปดาห์นี้นะคะ มาอัปเดตมาแชร์มุมมองกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีค่ะ